กระเป๋าสตางค์เสริมดวง 12 ราศีสำหรับผู้ที่ต้องการเสริมดวงการ กระเป๋าสตางค์เสริมดวง 12 ราศีสำหรับผู้ที่ต้องการเสริมดวงการเงินให้พร้อมใช้งานตลอดทั้งปีการเงินไม่ติดขัดการเลือกสีกระเป๋าสตางค์ให้ถูกต้องตามหลักของโหราศาสตร์เป็นสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่ง และเสียงเรียกเข้าของคุณ 12 ราศีให้โดดเด่นชาวราศีมังกรหรือผู้ที่เกิดวันที่ 16 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ใช้ในกระเป๋าสตางค์เสริมดวงตาสีน้ำตาลเข้ม ไม่ใช้กระเป๋าสตางค์สีเขียวกระเป๋าสตางค์ที่เก่าหม่อมหมอชาวราศีกุมหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 กุมภาพันธ์ถึง 12 มีนาคมใช้กระเป๋าสตางค์สีขาวม่วงไม่ใช้กระเป๋าสตางค์สีเหลือง ชาวราศีมีนหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคมถึง 12 เมษายนคาดว่ากระเป๋าสตางค์สีส้มสีเหลืองไม่ควรใช้กระเป๋าสตางค์สีดำนักท่องเที่ยวหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน 14 พฤษภาคม ใช้กระเป๋าสตางค์สีเหลืองสีเหลืองน้ำตาลไม่ใช้กระเป๋าสตางค์สีขาวกระเป๋าสตางค์ที่เก่าหม่อมหมอชาวราศีพิจิกหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายนใช้กระเป๋าสตางค์เรียกข้อมูลสีชมพูสีฟ้า ไม่ควรใช้กระเป๋าสตางค์สีม่วงชาวเนปาลหรือผู้ที่เกิดระหว่าง 14 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมใช้กระเป๋าสตางค์สีเขียวม่วงไม่ใช้กระเป๋าสตางค์สีชมพูผู้เป็นโรคประจำตัวหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึงวันที่ 16 สิงหาคมใช้กระเป๋าสตางค์สีขาวสีครีมสีเหลืองหรือสีเหลืองไม่ใช้กระเป๋าสตางค์สีม่วงแดงแดงร้อนร้อนชาวราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายน ใช้กระเป๋าสตางค์โทนสีเขียวแดงไม่ควรใช้กระเป๋าสตางค์สีฟ้าชาวราศีกันหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมใช้กระเป๋าสตางค์เสริมดวงตาแดงมากๆไม่ควรใช้กระเป๋าสตางค์สีฟ้า ชาวราศีตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนควรใช้กระเป๋าสตางค์สีชมพูสีฟ้าไม่ควรใช้กระเป๋าสตางค์สีม่วงชาวราศีพิจิกหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม ใช้กระเป๋าสตางค์สีเหลืองสีเหลืองน้ำตาลไม่ใช้กระเป๋าสตางค์สีขาวชาวราศีธนูหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 15 มกราคมใช้กระเป๋าสตางค์สีส้มสีเหลืองไม่ต้องใช้กระเป๋าสตางค์ดำการเลือกกระเป๋าสตางค์เป็นสีต่างๆให้เป็นไปตามและถูกตอกย้ำตามราศีนั่นไม่ใช่พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ที่ทำแล้วจะสร้างความร่ำรวยมีเงินงอกออกมาจากกระเป๋าสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงจิตวิทยาในการเลือกใช้ทัศนคติของผู้ฉะไม้โทต่อสิ่งของที่จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นเพื่อให้ชีวิตของผู้ใช้ดีขึ้นด้วยสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเลือกซื้อกระเป๋าสตางค์แล้ว